ชมไปดูเหตุการณ์สะเทือนใจของคนในสังคมนะคะกรณีที่เด็กวัยเพียงแค่2 ขวบต้องมาเสียชีวิตจากความรุนแรงในครอบครัวค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วค่ะ ชายคนนี้ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่าในตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะหลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง ซึ่งมีอายุเพียงแค่1 ขวบ 4 เดือนนะคะ และยังมีเด็กชายวัย 6 เดือนที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วย ผู้ต้องหาอ้างว่าในวันที่เกิดเหตุลูกเลี้ยง เล่นปลั๊กไฟก็เลยพลั้งมือทำร้ายจนบาดเจ็บและก็เสียชีวิต รู้สึกเสียใจอย่างมากนะคะอยากจะขอโทษทั้งสองคน พันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเปิดเผยว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กทั้งสองคนจริงค่ะในเบื้องต้นตั้ง2ข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ฝากเตือนผู้ปกครองนะครับ เยาวชนกรณีที่ มีลูกก่อนวัยสมควรเนี่ย ก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับในการครองชีวิตนะครับบางทีเป็นวุฒิภาวะน้อยเนี่ยการตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็ ไม่ทันระวังตัวหรือว่าไม่รอบคอบครับ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกได้ร่วมกับอัยการจังหวัดสำนักงานยุติธรรมจังหวัดและบ้านพักเด็กและครอบครัว ไปพบกับญาติของเด็กที่เสียชีวิตค่ะที่ศาลาวัดจุฬามณีในตำบลท่าทองอำเภอเมืองเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยา
ตัวแม่เด็กเนี่ยยังเป็นเยาวชนนะคะเราต้องมีเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กแล้วก็ผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะส่วนในด้านคดีเนี่ย นะคะเนื่องจากเด็กยังเป็นเยาวชนเนี่ยก็จะต้องมีการจัดทีมสหวิชาชีพเข้ามาเพื่อร่วมสอบปากคำเด็กนะคะแล้วก็ ให้ความคุ้มครองเด็กนะคะในส่วนของ เหยื่อหรือเด็กที่ถูกกระทำ นะคะ
เรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนนะคะใน ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นเด็กเล็กมากส่วนผู้ก่อเหตุก็มีอายุ 21 ปีแม่ของเด็กมีอายุ 17 ปี แม่เนี่ยบอกว่าปกติแล้วจะจ้างพี่เลี้ยงให้มาดูแลลูกสามีช่วยดูแลเป็นบางครั้งที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าสามีทำร้ายร่างกายลูกไม่มั่นใจว่าในช่วงเวลาที่เธอไม่เห็นเนี่ยเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายมันเกิดขึ้นในช่วงนั้นหรือไม่ ในวันที่เกิดเหตุแม่ออกจากบ้านไปทำงานในช่วงบ่ายค่ะ ตอนที่ออกไปลูกๆยังไม่สังเกตเห็นว่ามีอาการผิดปกติ จากนั้นสามีโทรมาแจ้งว่าลูกท้องเสีย 16 นาฬิกาโทรศัพท์มาแจ้งอีกครั้งว่าลูกไม่หายใจแล้วค่ะ